ครับเช้านี้ก็ทดสอบเอา Emulator USB นะครับ มา format กับ Flash Drive แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเครื่องของ Roland อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น เป็น Drive A นะครับ Drive A นี่ครับ ของเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง Roland ถอดฝาหลังออกมานะครับ ตัวนี้ติดตั้งง่ายหน่อย นะครับถอดออกมาก็เจอเลยนะฮะ นี่ครับพอเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปแล้วก็กดปุ่มกลมๆสีดำ สองข้างนะครับ เห็นไหมฮะ สองครั้งพร้อมกันนะครับ ก็ทำการ format แฟลชไดรฟ์นะครับแฟลชไดรฟ์ก็ จากสองกิกก็จะเหลือประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมกะไบต์นะครับ จะทดสอบว่า มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ครับก็ถอดแฟลชไดรฟ์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเอามาเสียบลงในตัวตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อจะได้ดูค่าของมันนะครับ จากสองกิกเนี่ย มันจะแปลงไฟล์หรือว่าลดค่าให้เท่ากับ แผ่นดิสก์หนึ่งแผ่นนะครับ นี่ครับจะเท่ากับแผ่นดิสก์หนึ่งแผ่นเท่ากับความจุประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมกะไบต์นะครับผม เดี๋ยวเราเสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่เรา format แฟลชไดรฟ์ไปแล้ว ค่าของแฟลชไดรฟ์สองกิกจะกลับมาเหลือเท่ากับ หนึ่งจุดสาม เมกะไบต์นะครับ นี่ครับ ก็คือแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ก็จะใช้งานได้สำหรับโหลดข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ลงไปไว้ใช้ในเครื่องนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองโหลดเอา MIDI นะครับ ไปใส่ดู ลองดูนะครับ พูดตรงๆก็คือตัวนั้นผมก็ไม่เคยได้ลองนะครับผม ผมเอา MIDI เพราะว่ามันทำ sequence ได้นะครับ ตัว เจ้า อี เอ็ม ห้าสิบ นี้นะฮะ มันทำ sequence ได้ ร้านเราก็ยินดีนะครับ ที่จะเอา ใครมีเครื่องดนตรีรุ่นเก่า แล้วอยากจะ นำมาเปลี่ยนเป็นหัวอ่าน Emulator USB เพื่อง่ายต่อการโหลดข้อมูลหรือว่าโหลดเพลงนะครับ นี่ครับเข้าไปแล้วนะฮะ ยี่สิบสาม กิโลไบต์นะครับ นะฮะ แล้วก็ต้องไปต้องไปลองต่อในนู้นอีก แต่ว่า ก็เป็นการ test แล้วครับว่าหัวอ่านตัวนี้นะครับ ทำงานได้กับ เจ้า Roland เอ็ม ซี ห้าสิบ ได้อย่างดีเลยนะครับ ซึ่ง บางรุ่นนะครับซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้นะครับ พอไม่รู้วิธีการ หรือหัว pin มันไม่เท่ากันนะครับแต่ตัวนี้สามสิบสี่ pin เท่ากันนะครับ ก็เป็นที่แน่นอนนะครับว่า หัวอ่านของ Emulator USB นะครับ ใช้งานได้กับ Roland อี เอ็ม ห้าสิบ ได้อย่างดีครับ ครับผม อย่าลืมนะครับใครสนใจอยากจะเอาเครื่องดนตรีรุ่นเก่านะครับส่งมาให้เราเปลี่ยนจากหัวดิสที่มันหายากทุกวันนี้นะครับ ต้องไปหาแผ่น แผ่นตัวนี้นะฮะนี่ครับแผ่นดิส แต่พอแผ่นดิสเนี่ยพอได้มาแล้วก็ต้องไปหา Drive A นะครับต้องไป <laughs> ไป write ลงอีกกว่าจะมาลงใช้กับตัวนี้ได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะคอมทุกวันนี้ หายากแล้วนะฮะ ยกเว้นแต่ร้านดนตรีนะครับผม ผมก็รับเขียนแผ่นนะครับ สำหรับใครที่มีเครื่องดนตรีรุ่นเก่า Yamaha พี เอส อาร์ ก๊อก พี เอ ห้าสิบ รุ่นเก่านะครับหรือว่า Casio รุ่นเก่าๆนะครับที่ต้องใช้แผ่นดิสอยู่ ครับยินดีที่จะ เขียนจังหวะลงให้นะครับ นะครับ ราคามาคุยกันตามแต่ซีรีส์นะครับผม นะฮะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับแต่ถ้าใครขี้เกียจก็ใช้อย่างนี้เลยครับนี่ครับ อันนี้ต้องสั่งจากนอกมานะครับนะฮะต้องตรงรุ่นของมันด้วยนะครับผม ถ้าไม่ตรงรุ่นของมันก็ไม่อ่านอีกนะครับนะฮะ หลายท่านแล้วนะฮะที่ไปซื้อจากข้างนอกมาแล้วทำไม่ได้นะครับมันไม่อ่านนะครับ เพราะว่าสั่งไม่ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ผมก็มี dealer ใหญ่ที่ เขาทำตัวนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงนะครับ เหมาะคุ้มค่าซื้อไปแล้วใช้ได้เลยดีกว่าครับซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้เสียเวลาด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า เหมือนเดิมครับ บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีสวัสดีครับ